โอ้โหมันจริงๆนะคู่นี้ สนุก เอาละครับกราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในคู่เอกนำรายการนะครับของศึกเพชรยินดี prydetv นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับ คู่นี้นี่มีเงินรางวัลด้วยนะสองล้านครับฝ่ายแดงครับจิ๊กซอว์ครับปะทะกับเหนือธรณีนะ เป็นนัดล้างตาครับคู่นี้เปิดมายกสามเลยครับตอนนี้ฝั่งแดงจิ๊กซอว์ต่ออยู่ประมาณสองช่วงตัวนะ มุมน้ำเงินนี่มี พี่บาสสมรักคำสิงห์ด้วยครับเดี๋ยวอยู่ที่มุมน้ำเงินนะ ไปไรครับ โอ้โหไฟนี้นี่ มุมน้ำเงินนะจิตเมืองนนท์นี่น่าจะมาทั้งบ้านเลยครับ โอ้หนาแน่นจัดเลยครับกองเชียร์น้ำเงิน ไปไปจิ๊กซอว์ โอ้ย ไปไปแหมอาวุธหนักแรงทั้งคู่ครับ อาจจะขั้นนับน็อกได้เลยครับคู่นี้ ไปไปโอ้โห แอบดูแอบดูเหมือนว่าเข่านี่เหนือตอนนี้จะ ดีกว่าหน่อยนะ โอ้ย ลูกตามน้ำครับเกือบโดนไปแล้ว โอ้หนึ่งสองไปครับ หันล่างไปอู้มาตรงจิ๊กซอว์ ตอนนี้นี่มวยเข่าครับ ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ ออกหน้าไว้ครับเหนือตอนนี้ โอ้จิ๊กซอว์นี่เล็กกว่าด้วยนะ โอ้มีศอกด้วยครับ โอ้ยโดนนวดใหญ่เลยครับตอนนี้ซอ ไปแลกไปคนละแข้งครับโอ้ขวาไป เล่นในดีกว่าครับเหนือตอนนี้บอก ตีไปโอ้ย โอ้ยหักพวงมาลัยไปเลย โอ้โห เออเอาคืนนะเอาคืนนะจิ๊กซอว์ อ่าลูกตามน้ำนะลูกตามน้ำนะ โอ้ขอโทษขอโพยกันครับ โอ้วุฒทันกันจริงๆครับคู่นี้ โอ้ไม่ว่าผลจะยังไงดีสนุกแน่ครับน่าจะมีอีกภาคนะดูแล้วเนี่ย โอ้ยมาตรงไปครับ โอ้โหเดือดจริงๆครับหมดยกที่สามครับ เอาละครับมาชมกันต่อยกที่สี่ครับ โอ้ราคานี่คู่นี้สูสีกินกันไม่ลงจริงนะคู่นี้ ใครจะได้เงินรางวัลไปครับคู่นี้เสียอุ้ยเข่าขวาช็อตนี้ไป โอ้ยหนึ่งสองสวยด้วยครับจิ๊กซอว์ นอกหรือในครับคู่นี้ ตี ไอ้ไรโอ้ย โอ้นอกหรือในคู่นี้ แต่อาวุธทันกันด้วยครับ ขวาไปจิ๊กซอว์ แล้วดีตีตีได้ไหม ตี กดคอไว้ครับตีโอ้โหแล้วนี่ โอ้กดคอไว้โอ้โห โยนทิ้งลงไปเลยครับจิ๊กซอว์ เดี๋ยวจับนาตีเข่าต่อครับเหนือท่อนี้ โอ้กองเชียร์หนาแน่นจริงๆครับยอมรับเลยนะไฟนี้ หลักจิตเมืองนนท์เนี่ย ตี ว่าไงครับตี จิ๊กซอว์ก็คืนทุกเม็ดเหมือนกันครับ โดนไปก็เอาคืนไปครับ โอ้โหดูครับแหม เข้มข้นจริงๆครับคู่นี้สมว่าเป็นคู่เอกจริงๆครับวันนี้ โอ้ใครไม่ได้ดูนี่พลาดจริงโอ้ขวางหน้าแทง ตีจิ๊กซอว์ ตีไป ตีไปโอ้โหแลกกันไปคนละที ยังไม่ลงครับ โอ้โดดใส่ไปไก่ชนเลยอะ ไอ้ โอ้โห ขวาไปโอ้โหเฉียวโอ้มีศอกด้วยครับจิ๊กซอว์ ตีตี ตีไป จิ๊กซอว์โอ้จิ๊กซอว์จิ๊กซอว์โอ้จิ๊กซอว์ ขวาติดบังเสียเข่าขวาไปโอ้ดูครับ โอ้หายใจทางไหนครับคู่นี้โอ้ยเสียขาไปเดี๋ยวรอดิตี โอ้ยจิ๊กซอว์ โอ้โหหายใจทางไหนครับคู่นี้ โอ้โห ทุ่มทิ้งก่อนจากครับหมดยกสี่ เอาละครับมาชมกันต่อยกสุดท้ายครับคู่เอกนำรายการครับศึกเพชรยินดีครับ ชิงเงินรางวัลสองล้านครับคู่นี้ ใครจะอยู่ใครจะไปครับยกนี้รู้กันแน่ครับ โอ้ยหมัดตรงไปครับจิ๊กซอว์ศอกขวาไปอีก ตี โอ้ตอนนี้บนล็อกนี่วุ่นวายกันใหญ่เลยครับ มาตรงไปแข้งซ้ายจิ๊กซอว์ทิ่มไปโอ้เหนือธรณีเข่าสวน ตี โอ้ดูครับยืนบวกยืนแรก ทำอย่างกับเป็นยกสามเลยครับ โอ้ดูว่าเสียไปตีไป โอ้โห ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างมั่นใจแล้วครับที่มุม โอ้ศอกซ้ายครับจิ๊กซอว์ โอ้แต่ดูแล้วยกนี้ดิจิ๊กซอว์นี่ออกมายกนี้นี่ขยันอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ออกถี่ขึ้นครับ ตีไป ตีไปตีไปโอ้โหตีไป ดูครับ โอ้โหหายใจทางไหนครับคู่นี้ ตีไป ตีไปโอ้โห เดือดจริงๆครับ ขวาไป ต่างฝ่ายต่างบอกให้ดูเกมครับพอได้แล้วนะ โอ้ไม่รู้เหนือธรณีนี่จะพอหรือเปล่าครับ ยกสี่นี่ก็ไปล้มเยอะด้วยครับ แต่ยกนี้นี่ก็ไม่ค่อยออก แม่ดูจิ๊กซอว์ขยันกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะยกนี้ โอ้ดูครับใครจะได้เงินรางวัลไปนะสองล้านนะ โอ้อีกไม่กี่อึดใจเดียวครับเดี๋ยวได้รู้กันแน่ครับ <laughs> แต่ในสนามนี่เวียจิตเมืองนนท์จิตเมืองนนท์นะโอ้กองเชียร์เขาแน่นจริงๆครับวันนี้ เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้รู้กันนะว่าแรงเชียร์นี่จะกดดันกรรมการได้มากน้อยขนาดไหนนะ โอ้ยกสุดท้ายครับ โอ้โหมันจริงๆครับคู่นี้ สนุกดุเดือด โอ้น่าจะต้องมีอีกภาคอะไรเงี้ยดูแล้ว โอ้ ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงก็ โอ้สนุกครับ คุ้มแล้ว ไม่ได้ดูนี่พลาดแน่ครับคู่นี้ โอ้ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ เดี๋ยวก็รู้ว่าออกใครนะ ใครอยู่ใครจะไปครับ ทำการท่านที่สองครับ ดูไว้เรียบร้อยครับแล้วก็ท่าสุดท้ายครับ ปึ๊บ โอ้หายไปทางน้ำเงินครับ <laughs> เฮลั่นเลยครับโอ้โหสะใจเลยครับทีนี้ โอ้ โอ้สุดยอดจริงครับแหมดูลีลาครับขึ้นไปเต้นเลย <laughs> โอ้สองล้านครับ สรุปเลยครับเป็นเหนือเหนือธรณีครับเอาชนะคะแนนเจ้าจิ๊กซอว์ไปได้ครับโอ้อย่างดุเดือดเผ็ดมันเลยครับ โอ้โห ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับ ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ นะครับเป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้ครับเอาใหม่ครับทำได้ดีแล้วครับจิ๊กซอว์ นี่ครับโอ้ยเงินรางวัลครับสองล้าน